คุณเคยเจอคนที่จีบยากไหมแบบว่าชวนคุยยังไงเขาก็ไม่สนใจพยายามจะเข้าหายังไงเขาก็ดูไม่เปิดทางให้เราแล้วก็ดูแบบว่าดูเหมือนคนปิดใจอ่ะแบบไม่ว่าจะพยายามทุกวิถีทางแค่ไหนมันก็ดูไม่มีทางเป็นไปได้คุณเคยเจอคนประเภทนั้นไหมจริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยนะมันอาจจะเป็นหนึ่งคือปัจจัยที่ตัวเขาก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีสเปคสูงหรือว่าอาจจะยังไม่ถูกใจเราอาจจะปิดใจกับเรื่องความรักอาจจะแบบไม่ได้สนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นี่อาจจะเป็นปัจจัยที่ตัวเขาที่มันเกิดขึ้นกับเขาแต่ปัจจัยที่เกี่ยวกับตัวเราก็อาจจะเป็นที่ว่าเฮ้ยเราอาจจะยังดูไม่พร้อมในสายตาเขาหรือเขาอาจจะมองว่าเรายังไม่ใช่มันก็อาจทำให้เขาเนี่ยไม่ได้สนใจเราจริงๆผมบอกเลยนะว่าการจีบคนที่จีบยากเนี่ยจังหวะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสมมุติว่าคุณเจอคนที่จีบยากคนนี้ในโลกโซเชียลแล้วกันสมมติว่าเขาชื่อ A คนที่จีบยากเนี่ยสมมติคุณจะทักไปหา A เอออยากคุยด้วยจังเลยนู่นนี่นั่นแน่นอนว่าโอกาสที่คุณจะได้คุยกับเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าคนเหล่านี้ก็จะมีคนเข้ามาจีบเยอะและก็จะใช้วิธีการเดิมๆในการจีบเขาดังนั้นการที่คุณจะใช้วิธีการจีบแบบที่คนส่วนมากใช้ใช้กันที่เขาเจอเจอมาไม่รู้ตั้งกี่ร้อยกี่พันคนมันเป็นวิธีที่ไม่ work แน่นอนเพราะฉะนั้นการจะจีบคนจีบยากการจีบผ่านทาง direct message inbox เป็นอะไรที่ทำให้คุณเสียโอกาสเปล่าๆในอนาคตและคุณจะจีบเขาไม่ติดด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าโปรไฟล์คุณเนี่ยไม่ถึงจริงๆที่ทำให้เขามีความสนใจตัวคุณได้มันจะทำให้คุณเนี่ยแทบไม่มีโอกาสที่เขาจะชายตามองคุณเลยถ้าหากว่าโปรไฟล์คุณไม่ถึงนะแต่ถ้าหากว่าโปรไฟล์คุณถึงแน่นอนว่าโอกาสที่มันจะได้ทำความรู้จักกันมันก็มีสูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่มีโปรไฟล์ที่มันเวอร์วังอะไรนึกออกไหมแล้วถ้าเราเจอคนจีบยากเราจะทำยังไงเพราะฉะนั้นคุณลองเริ่มแบบนี้ครับคือคนที่จีบยากเนี่ยถ้าเราสามารถเจอเขาตัวจริงๆได้แน่นอนว่าโปรไฟล์คุณเป็นใครเขาเป็นใครมันไม่ต้องมารู้อะไรกันมากมายแค่แค่ว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนของคนนี้แล้วเราบังเอิญมางานเดียวกันเราบังเอิญได้มาพูดคุยกันในงานนี้แล้วคุณได้โชว์เสน่ห์ของคุณโชว์ skill ของคุณโชว์ความคิดของคุณทัศนคติของคุณให้เขาได้เห็นและให้เขาตัดสินกับคุณตรงนั้นว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่แบบเฮ้ยดูดีนะดูเป็นคน friendly ให้ดูเป็นคนความคิดดีฮะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขาตัดสินได้ว่าคนคนนี้ดูโอเคฮะจากการที่เขายังไม่ต้องเห็นโซเชียลของคุณก็ได้เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าจังหวะซึ่งคุณต้องไปหาจังหวะตรงนั้นให้ได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้ที่คุณต้องการจีบเนี่ยคุณมีเพื่อนร่วมกับเขาไหมคุณสามารถให้เพื่อนคุณพาคุณไปเจอแบบเนียนๆได้ไหมอะไรพวกนี้สถานการณ์แบบนี้มันต้องเกิดขึ้นเหมือนเป็นเรื่องของความบังเอิญและจังหวะที่มันแบบว่าไม่ใช่ว่าเตรียมกันมาหรือนัดกันมาเจอแบบจริงๆจังๆนึกออกปะคนที่จีบยากเนี่ยเขาชอบสไตล์แบบว่าเผลอเผลอเปิดใจโดยไม่รู้ตัวเผลอชอบคนนี้โดยไม่รู้ตัวมันจะเป็นสไตล์แบบนั้นแล้วถ้าหากคุณได้เจอเขาได้แสดงเสน่ห์ที่คุณมีให้เขาได้เห็นก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะจีบเขาติดแล้วเสมอไปนะคนที่จีบยากก็ต้องมีหลายขั้นตอนในการดูดูไปเรื่อยๆบางทีคุณต้องอาศัยจังหวะในการทำให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าครั้งก่อนที่คุณเจอเขาคุณเห็นว่าเขาเป็นคนชอบดื่มน้ำไม่เย็นแต่ถ้าคุณได้มีโอกาสกินข้าวกับเขาการที่คุณตักน้ำแข็งให้คนอื่นยกเว้นแก้วเขาแล้วยื่นแก้วไปให้เขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกกับคุณว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันรู้ว่าเรากินน้ำไม่เย็นทั้งที่เราตักน้ำแข็งให้คนอื่นหมดยกเว้นเราเขาก็จะเกิดความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนใส่ใจรายละเอียดฮะมันคิดอะไรกับเราหรือเปล่านะสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เขารู้สึกว่าเออเหมือนคุณ มีความใส่ใจเขาเป็นพิเศษ และเขาจะเกิดความสงสัยตัวคุณว่าคุณคิดอะไรกับเขาไหม คนที่จีบยากไม่ชอบการจีบตรงๆ แต่ชอบการที่จีบเหมือนไม่จีบ และถ้าเขารู้สึกว่าอะไรที่มันมากเกินไปปุ๊บเขาจะปิดใจเลย เพราะฉะนั้นการจีบคนจีบยากเนี่ยคุณจำเป็นต้องมี skill ที่มันขั้นสูงสักนิดนึงกับการจีบเขา มันเป็นเหมือนการแบบซึมๆไปเรื่อยๆเนียนๆไปเรื่อยทำให้เขารู้สึกพิเศษนิดๆหน่อยๆในแต่ละครั้งที่คุณได้เจอเขาเนี่ยมันถึงจะเป็นการที่คุณจะสามารถจีบคนที่จีบยากได้ติดได้ แต่แน่นอนครับว่าการที่คุณจะจีบคนที่จีบยากได้เนี่ยสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีนะคือโปรไฟล์ที่ดีคำว่าโปรไฟล์เนี่ยมันก็มีหลายมุมให้มอง ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาอย่างเดียว ถ้าหากคุณสามารถสร้างโปรไฟล์ได้ดี แน่นอนว่ากำแพงในการจีบคนจีบยากเนี่ยมันก็จะลดลงไปอีกจากโปรไฟล์ที่คุณสร้างมาได้ดี บางทีการจีบยากเนี่ยมันไม่มาจากการที่เขาไม่อยากมีใคร หรือว่าคุณยังไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีใคร เพียงเพราะว่าโปรไฟล์คุณยังไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรไฟล์เป็นสิ่งสำคัญมากครับ และก็โชคดีมากๆครับถ้าหากว่าคุณฟังคลิปนี้มาถึงจุดนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า The Magnet ครับ ที่คอร์สเนี้ยผมจะสอนในเรื่องของวิธีการสร้างโปรไฟล์ที่จะทำให้คนเนี่ยเปิดใจกับคุณ และทำให้คุณเนี่ยสามารถคุยเขาได้ง่ายขึ้นหรือในหลายๆครั้งเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณเองด้วยซ้ำถ้าหากว่าคุณมีโปรไฟล์ที่ดี คอร์สชื่อ The Magnet เนี่ยก็แปลตรงตัวเลยคือแม่เหล็ก คอร์สนี้จะทำให้คุณเปรียบเสมือนแม่เหล็กดึงดูดที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถดึงดูดคนที่คุณชอบเข้ามาได้ คุณเข้าไปจีบใครคุณก็สามารถจีบเขาติดได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายถ้าหากว่าคุณสร้างโปรไฟล์ให้ดี คุณเคยได้ยินคำคำหนึ่งไหมไม่จำเป็นต้องไปวิ่งตามใคร วิ่งตามเป้าหมายของตัวเองนี่แหละ ถ้าหากเราวิ่งตามเป้าหมายของตัวเอง แล้วเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วคนที่เราวิ่งตามเขาจะมาวิ่งตามเราเอง คอร์สนี้เนี่ยครับจะทำให้คุณเป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าใครสนใจคอร์สนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงโปรโมชั่น Early Bird นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ซึ่งราคานี้จะมีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ห้า ปี หกหก นี้เท่านั้นครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ คุณสามารถแอดที่ไลน์แอด chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับ